ครับผมก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VPR Play Channel นะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Bullet Force นะครับผมเอาละฮะเป็นเกมมือถือนะครับ ซึ่งผมอยากจะลองอัดเกมมือถือสักนิดหนึ่งนะครับผมเป็นเกม Shooting Multiplayer ที่เขาบอกว่าสนุกมากและผมก็ได้ไปเล่นมาแป๊บหนึ่งแล้วจนซื้อปืนได้นะครับผมตอนนี้โหลดฉากนะฮะด่านปาร์คนะครับผมอาจจะเล่นเกมไม่ค่อยเก่งนะครับอาจจะตายบ่อยก็อย่าว่ากันเนาะโอเคลุยกันเลย ภาพอาจจะเหลืองอุ๊ยเดี๋ยว ภาพอาจจะเหลืองๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมเพิ่งเคยอัดเกมจากมือถือแล้วก็เอาไปลงใน วิดีโอไปลงในอุ้ย วิดีโอไปลงในคอมนะครับ เอ้ย เอาว่า มีใครอยู่ข้างในด้วย ไอ้ยา ขอเหอะ sniper เนี่ยฮะเครื่องผมมันจะกระตุกตอนที่เก็บปืนนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอ้ยยา ผมเห็นกระสุน snipe มันออกมาจากทางนั้นผมก็เลยต้องส่องครับ เกมมือถือนี่เล่นยากนะฮะ ขอหน่อยเหอะ UAV พร้อม เฮ้ยระเบิดอะไรนักหนาเนี่ย อายา ตายครับโอ้ ผมไม่ค่อยเก่งสไนวะ ไปทางอื่นบ้างดีกว่าฮะ ก็ได้ เฮ้ยใคร โอ้โห อ้ยาตายกลางอากาศอีกแล้ว อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝ่ายนำนะฮะ เดี๋ยว <laughs> ผมไม่น่าจะ reload เลยฮะ ไม่รีบเลยไม่น่ารีบเลยนะฮะ เฮ้ยจั่ว กระตุกอะ ไม่ตายด้วยโอ้ปืนมันจะแม่นกว่าของผมนิดนึงฮะเดี๋ยวผมว่าผมจบรอบนี้ผมจะไปซื้อ Famous นะครับ Famous ตายหมดเลยนะ เฮ้ยทำไมมีแต่คนใช้งี้ขอลองหน่อย เฮ้ยจ่อ มีคนอยู่ตรงนั้นฮะพอระเบิดไปเฮ้ยจ่อ เข้ามาแรกๆฆ่าอย่างรัว เล่นไปเรื่อยๆไม่ต่างอะไรจากไก่ฮะ อะไร ผมก็เพิ่งเล่นเกมนี้ได้แป๊บหนึ่งนะฮะ ก็พอจะรู้แมปอะไรได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ คงจะเล่นแมตช์เดียวแหละเพราะว่า เกมนี้มัน แมตช์หนึ่งมาเอาตั้ง150ตัวนะฮะ โอ้ยยาฆ่าได้ด้วยว่ะ โอ้ยกำลังจะซูมสไนอ่ะเจอ M60 อีกแล้วฮะเมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วก็เจอ M60 เหมือนกันนะครับ อุ้ยเว้ย อุ้ยโอ้โห M60 ตอนแรกดูเหมือนจะเป็นฝ่ายนำนะครับตอนนี้ก็เป็นฝ่ายโดนบี้ซะแล้วนะครับ แล้วไงอ่ะ ไก่กับไก่อยู่ด้วยกันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยจอมหลอย จอมหลอย อย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงเป็นใครเนี่ย แย่งแย่งเจอแย่ง อะ What the fuck ผมว่าเกมนี้คนเก่งก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผิดกับ Modern Combat ที่ โอ้ยเดี๋ยว reload อีกแล้วไม่ โอ้โดนบี้โดนตอนนี้โดนบี้ อายา ใครกระเด็นอะ โอ้ตอนนี้โดนบี้แหลกเลยฮะฝั่งผม โอ้โห goodbye ใครวะ ทุกท่านอาจจะเห็นผมหันsensitivity ในโทรศัพท์อาจจะหันเหมือนในคอมนะครับแต่ว่าไม่ต้องกังวลฮะผมไม่ได้ใช้คอมเล่นนะครับผม จริงๆฝรั่งเก่งเก่งกว่าผมก็มีตั้งเยอะเขาหันแบบ หันเร็วกว่าผมอีกนะผมว่าผมหันช้าแล้วนะเนี่ยผมเล่นในโทรศัพท์อะไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่ ขอทีเหอะไอ้ห่า ฆ่ากูจังเลย ใครวะ เยี่ยมมากเพื่อน thank you buddy reload ครับ ไป อยู่ด้วยกันเราตายหมู่แยกกันอยู่เราตายทีละตัวเพื่อน เฮ้ยเป็นปืนเดี๋ยวผมกดผิด โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยผมใช้โปรแกรม ASUS นะครับแชร์จอ โทรศัพท์ขึ้นไปที่มือถือเมื่อกี้แม่งรูปเมาส์ขึ้นผมงงเลย อุ้ยใครกระเด็นอุ้ยอุ้ย ใครวะใครวะ อย่าเพื่อนอย่า กลับครับอุ้ย โอ้โหเกือบ ไปสกาขอลองใช้หน่อยกระตุยอะ ไม่ค่อยอยากเก็บปืนเลยเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย เพื่อนผมตาย มีคนใช้สไนด้วย คอตหอดคอตหอด enemy โอ้ย โอ้โห ผมน่าจะเอาปุ่มมีดมาไว้ ที่เดียวกันนะครับ เดี๋ยวอ๋อไอซิด กระตุกอะ อัดคลิปไปด้วยแล้วกระตุกมากเลยฮะ ขอเหอะนะ โอ้ยไม่ตายสักตัวโอ้ปืนสั้นยิงผมเลยฮะ เฮ้ย สำหรับ Gangstar New Orleans ซึ่งตอนนี้ผมไม่สามารถเล่นเกมต่อได้นะครับเพราะว่า พลังอาวุธปืนของผมมันไม่พอที่จะ เล่น mission ต่อได้นะครับแล้วก็เกมเด้งออกด้วยนะครับสรุปคือที่ผมเด้งไปตอนที่ช่วง beta เกมนั้นก็คือว่า มันมาเวอร์ชันนี้ มันก็ยังไม่ได้แก้นะครับ ซึ่งมันทำให้ผมไม่สามารถเล่น mission ต่อได้และเกมมันจะเด้งออกนะครับโอเคนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะครับผมจะบอกว่าถ้าใครอยากเห็นผมเล่น Gangstar Vegas นะครับสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะผมก็อาจจะ เล่นให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเพราะว่าเกมมือถือก็ผมก็อัด Bullet Force ไปแล้วด้วย นะใครอยากดู Gangstar Vegas นะครับที่ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับแล้วผมก็จะ ทำการ อัดคลิป นะครับผม ไม่ตายทำไมไม่ตายโอ้ปิงปิง โอ้หรือว่ามันไปบวก perk มาครับผม ไม่รู้เรื่อง อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ ขอเหอะ sniper มึงเนี่ย เอ้า ตอนเปลี่ยนปืนมันกระตุกนะครับ ตอนเปลี่ยนปืนมันกระตุกมากเลยฮะ เฮ้ยรำคาญเครื่องผมจังเลย โอ้โหได้2ตัว เฮ้ยโหดมากเฮ้ยแต่ผมว่าเกมนี้สนุกนะ สนุกมากเลยฮะ สนุกกว่า Modern Combat แบบ Multiplayer อีก ถึงมันจะAK12 27 ตาย 16 นะครับผมสาเหตุที่เราแพ้ก็คือฝั่งน้ำเงินมีน้อยกว่านะฮะ GG GG นะครับผมคุยนะ <laughs> คงจังนะครับผมโอเคฮะสำหรับวันนี้ Bullet Force ใน part ที่1อ่ะลาไปก่อนนะครับผมอาจจะมี part 2นะฮะถ้าทุกท่านชอบนะครับผมโอเคฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ